ยอด เจอถาด มีกลิ่นแมวตัวอื่นเขาก็ไม่กิน แปลกใจแปลกใจ คงเหมือนเราอะ ไม่กิน ขี้ซากคนอื่น ก็ถือเหมือนกันนะแมวก็ถือ นะสมอนแคทนะ โอ้เป็นว่าเจ้าก็ถือเหมือนกัน ไม่กินต่อแก้วคนอื่นนะลูกนะ <laughs> เขากินแล้วไม่กินนะ <laughs> มันก็คิดแปลกเหมือนกันนะมันก็ลายเหมือนกัน อ่ะกินกินลูกกิน เจ้าเจอข้าเจ้าต้องอิ่มและยิ้มได้ท่องไว้ จะเข้าไปดู ที่ทำ ซ่อมกรงไก่อีกทีนึงก่อน วานเจ้าหนองเพิ่นซ่อมให้ใหม่ เพิ่นเอาอุปกรณ์มาไว้ละ โอ้ สู้อีกยกอ่ะ ไหนๆก็ได้ทำ กรงละ หมดไปหลายตังละโอ้หมดไปมาก ไม่ใช่ว่าแค่ พันสองพันนะมันเป็น หลายพันแล้วนะทั้งเชื้อไก่ ไม่ใช่ว่า ต้องเอาให้ เดินให้สุดซอยอ่ะ เหลืออีกหน่อยนึง นี่เพื่อนเอาอุปกรณ์มาซ่อมทำให้ละ น้องๆเพื่อน เพื่อนมี ฝีมือทางการช่าง เราก็เป็นช่างช่างเถอะ โอเคครับเหลืออีกนิดเดียวท่านเองเพื่อน เอฟ ซี ทุกคนใช่ เนี่ยเขามุดตรงนี้เองนี่นี่ข้างโหวตรงนี้ จะให้น้องเพื่อนซ่อมไม้ไผ่ ตรงแนวนี้อีกทีหนึ่งเนื่องจาก ผุพัง ลำพังสแลนนะ ล้างเขาไม่อยู่ เจ้าหมามันดุร้าย ข้างบนน้องเขาก็ทำให้อย่างดีครับ ล้างสังกะสีเรียบร้อย เดี๋ยวเสริมทับอีกทีครับ เดี๋ยวนำ เชื้อไก่มาเลี้ยงใหม่ เดี๋ยวแปลนไอเดียใหม่ไปซื้อไก่ เชื้อ ไก่เพาะเลี้ยงมาเลี้ยงดีกว่า พันหนึ่งได้เยอะแต่นี่เพื่อน้ำใจที่อยากจะ ซื้อวานจากซื้อจากลุง เพื่อให้คุณลุงคุณตาเพิ่นได้ใช้ตังปีใหม่ แต่ต่อไปคงเป็นไอเดียใหม่แล้วล่ะซื้อไก่ ที่เพิ่นเพาะพันธุ์จากฟาร์ม ในราคา เป็นพันนี่คงได้เยอะอยู่ไก่ตัวเล็กๆโอเคครับ โอ้โลกวุ่นวายเหมือนกันนะ วูว้าววูว้าววูว้าว โลกมนุษย์นี่สุดแสนจนวาย เปิ้งกี่กุ่งมันมุดหมุนออกจากรูมา มันพดคืนเข้ารูอย่างเก่า มันได้ยินเสียงมนุษย์วุ่นวายนะโอ้ข้ามุดลงที่ดินอย่างเก่าดีกว่านะ <laughs> เจ้ากี้กุ่งนะครับ ตอนแรกมันก็อยู่ข้างในรูมันว่าเออโลกมนุษย์ไทยจะม่วนงานสันเรา พดจดออกมาวันหนึ่งมันฮ้องกี้งี้วิดีกี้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 มุดออกหู เจอความวุ่นวายของโลกมนุษย์มุดเข้าหูอย่างเขา <laughs> เจ้ากี้กุ่งนะครับ